คณะอนุกรรมการค่ะลงพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการตรวจติดตามผลการดำเนินงาน To be Number One ของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมโดยรับฟังถึงผลความก้าวหน้าพร้อมกับให้คำแนะนำเพื่อขับเคลื่อนโครงการอย่างมีประสิทธิภาพยั่งยืน นางทัศนีชัยคุณแสงหัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชนและพันตำรวจโทหญิงรุ่งนภาประสานพาณิชย์ข้าราชการบำนาญในฐานะคณะอนุกรรมการติดตามประเมินผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One ได้ลงพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการเพื่อตรวจติดตามผลการดำเนินงานในโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One ในพระดำริทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ซึ่งในการลงพื้นที่ครั้งนี้เพื่อรับทราบถึงความก้าวหน้าและผลการดำเนินงานของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมซึ่งได้แก่เรือนจำกลางสมุทรปราการศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนชายบ้านกรุณาและสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีนายสุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับและนำเสนอผลการดำเนินงาน โครงการ To be Number One นั้นถือเป็นกลไกสำคัญในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชนส่งเสริมค่านิยมการเป็นหนึ่งได้โดยไม่พึ่งพายาเสพติดพร้อมทั้งจัดตั้งศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่นในโรงเรียนสถานประกอบการและชุมชนเพื่อเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้และสนับสนุนซึ่งกันและกัน โดยจังหวัดสมุทรปราการนั้นได้ดำเนินโครงการอย่างต่อเนื่องและครอบคลุมทุกภาคส่วนจนเป็นรูปธรรมในระดับพื้นที่